คือเป็นการริเริ่ม นะครับให้คนที่มีอำนาจเนี่ย เขามาหาเรื่องทีหลังเพื่อเขาจะได้ดูสะอาด เอาเรื่องล่าหลังเนี่ย ล่าที่สุดเนี่ยนะครับเรื่องธนาธรเข้าไป จัดกิจกรรม เพื่อให้คนบริจาคเข้ามา Good morning ครับ เช้าหน่อยนะเช้านี้ ตื่นเช้าขึ้นมาผมกำลังจะไปตีกอล์ฟ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ การตีกอล์ฟของผมก็คือปลอดภัยนะมีเจลล้างมือ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ใส่หน้ากากนะครับ ก็6 โมงเช้า นักกอล์ฟนี่เป็นมนุษย์ที่ แปลกที่สุด ให้ตื่นเช้าทำอย่างอื่นนี่ไม่มีทางเลยนะ แต่ได้ไปตีกอล์ฟนี่ไปกันทันทีเลย เช้านี้อยากมาพูดเรื่องที่เป็นข่าวในโซเชียลมีเดียนะครับ เรื่องคุณ ศรีสุวรรณนะครับ ผู้ชายที่ ไม่รู้จะพูดยังไงดี กวนตีนและกวนประสาทที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยเลย อย่างแรกนะเพราะว่ามีคนอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ยบางทีมันก็ ดีมั่งอะนะไม่ได้ว่าเลวทุกอย่างนะ แต่ปัญหาใหญ่คือส่วนมากมันจะเลวมากกว่าดีไง นะ คือผมอยากรู้ว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาไม่มีอะไรทำเหรอวันๆน่ะ นอกจากหาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอ่ะเพื่อจะให้เป็นเรื่องอ่ะ เพื่อตัวเองจะได้เป็นข่าวเหรอ แล้วสุดท้ายแล้วเวลาเขาทำอะไรเนี่ย เขาเคยพิจารณามาว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันเสียหายกับประเทศ มากหรือน้อยกว่าถ้าเขาไม่ได้ทำ ดีไอ้ที่เขาบางทีก็มา แฉนู่นแฉนี่ใช่ไหม แต่จะแฉอะไรทีเนี่ย เพราะว่ามันต้องมอง ว่าการที่เขาแฉเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่า สตีเวน คาวีนะ Seven Habits of Success นะ ข้อ2เนี่ยเขาบอกเลยนะ The end in mind สุดท้ายเราทำอะไรก็ได้เนี่ยจุดจบคืออะไร คือศรีสุวรรณเนี่ยอย่างเรื่องพรรค อนาคตใหม่เนี่ยนะเรื่องธนาธรเนี่ย คือเขาแฉเรื่องธนาธรเนี่ยเรื่องอนาคตใหม่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาแฉเพื่อเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติ หรือเขาแฉเรื่องธนาธรเนี่ยเพื่อเป็นผลประโยชน์ของ คนที่คุมประเทศชาติอยู่ ผลประโยชน์สำหรับรัฐบาลเพราะพอมีคนอย่างเขาแฉขึ้นมาว่ารัฐบาลบอกเขาเฮ้ยมึงไป แฉเรื่องนี้ขึ้นมานะพวกอัวจะได้ดำเนินต่อ แต่พวกอัวจะได้ดูสะอาด เพราะพวกอัวไม่ได้แกล้งเขาพวกอัวไม่ได้ทำ แต่ถ้าลื้อทำก่อนเนี่ยเราจะบอกว่าต้องทำเพราะว่ามันตามกฎหมาย ผมมองว่าส่วนมากที่ศรีสุวรรณทำเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะ คือเป็นการริเริ่ม นะครับให้คนที่มีอำนาจเนี่ย เขามาหาเรื่องทีหลังเพื่อเขาจะได้ดูสะอาด เอาเรื่องล่าหลังเนี่ย ล่าที่สุดเนี่ยนะครับเรื่องธนาธรเข้าไป จัดกิจกรรม เพื่อให้คนบริจาคเข้ามา แล้วเขาก็บอกเขาจะ บริจาคเงินเนี้ย ให้คนที่ขอเข้ามาคนละ 3,000 บาทนะ คือถามว่าผมเห็นด้วยกับธนาธรตลอดเวลาไหมคำตอบก็คือไม่นะผมเนี่ยพยายามพูดเกี่ยวกับน้องคนนี้หลายทีแล้วนะว่าเพราะบางทีเขาทำอะไรเกินเขาก็ทำอะไรเกินไปแรงไป นะไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยรับได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ไม่เคยมองตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป้านะงั้นเวลาเราเป็นเป้าเนี่ยเราพยายามจะถูกยิง แต่สำหรับสถานการณ์เนี้ยที่เขาออกไปมีกิจกรรมเรี่ยรายเนี่ย แน่นอนอย่ามาโกหกกันเลยนะธนาธรก็อย่าโกหกปิยบุตรก็โกหก นะ เขาทำเพื่ออยากให้รัฐบาลขายหน้า เรารู้กันนะ ก็กระแนกกระแหนกันไปกระแนกกระแหนกันมานี่คือประเทศชาติเราเขาไม่มีใครโตสักทีอ่ะ แต่ ผมไม่เห็นด้วยกับศรีสุวรรณ ที่บอกว่าสิ่งที่ธนาธรทำเนี่ยมันผิด คนเขาอยากเรี่ยรายตังค์อ่ะ เพื่อไปให้คนที่ลำบากคนที่จน คนที่มีปัญหาในภาวะเศรษฐกิจคราวนี้ ถึงเขาจะทำอันนี้ขึ้นมาแล้วทำให้รัฐบาลอับอายขายหน้าเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ได้ทำอะไรที่ทำให้ประชาชนเนี่ย ได้ผลประโยชน์ เขาเห็นว่าแฟนคลับเขาเยอะพอที่จะจัดกิจกรรมขึ้นมา แล้วสุดท้ายแล้วเขาจะได้นำเงินเนี่ยไปแจก นะให้เงิน 3,000 บาทแต่กับคนที่เขาไม่มีเนี่ย เยอะมากนะครับคุณศรีสุวรรณ แต่คุณศรีสุวรรณก็อดไม่ได้ ออกมาบอกว่าสิ่งนี้ผิด นะรัฐคนเดียวที่จะเรียรายตังค์ได้คนธรรมดาทำไม่ได้ให้คุณลืมสรยุทธ์ไปเหรอ นะจำได้ไหมคุณสรยุทธ์ช่อง3มาก่อนเวลามีน้ำท่วมมีอะไรเงี้ยเขาก็เรียรายเงินกัน แล้วเป็นสิ่งที่ดีไหมดี นะผมมาคิดถึงสรยุทธ์นะตอนนี้ นะถ้ามีคุณสรยุทธ์อยู่เนี่ยนะ ป่านนี้คนจนอาจจะมีกินมากกว่านี้แล้วก็ได้เพราะตอนนี้ไม่มีผู้นำเรื่องนี้เลยนะบินทำโอเคเห็นด้วยนะ แต่กลับมาคุณศรีสุวรรณเนี่ย ถามจริงๆอ่ะคุณหากินยังไง มีคุณจ่ายคุณหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมไม่รู้นะผมถามนะไม่ได้หมิ่นนะผมอยากรู้กันนะถ้าไม่มีใครจ่ายคุณก็บอกมาอันนี้เป็นคำถามที่ผมมีนะครับไม่ได้เป็นหมิ่นคุณนะ ผมอยากรู้กันมีคุณจ่ายคุณมาให้หาเรื่องคน เพราะผมไม่แน่ใจว่าคนเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะบอกเฮ้ย วันนี้กูไม่มีอะไรทำไปหาเรื่องคนดีกว่า คือจะเป็น ลูกหมาของรัฐบาลเนี่ยนะ ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะผมก็เข้าไปช่วยรัฐบาลนี้อยู่ในภาวะที่ผมช่วยได้เพราะผมคิดว่าผมช่วยประเทศชาติแต่ผมไม่ได้ช่วยให้รัฐบาลเขามีอำนาจ ที่จะแกล้งคนมากขึ้นนี่ครับ ผมช่วยในการที่ จะหาวิธีให้ประเทศชาติฟื้นขึ้นมาจากวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับ แต่คุณผมไม่แน่ใจว่าคุณช่วยเพื่ออะไร หรือเรื่องธนาธรอย่างเงี้ย คือไม่มีใครเขาดีไปหมดเลวไปหมดหรอกนะเขาอยาก เรี่ยรายเงิน เพื่อไปแจกให้คน จะได้มีกิน ก็ให้เขาทำไป คุณยิ่งออกมาพูดอย่างเงี้ยยิ่งทำให้คนอื่นที่เขาอยากมาเรี่ยรายเงินเนี่ย ที่เขาอยากบริจาคเมื่อวานมีเพื่อนผมเลยนะ ชื่อคุณประกายนะเขาติดต่อกลับมาเลยเขาบอกว่า ตกลงเราหนูออกไปแจกของไม่ได้แล้วเหรอคะ เพราะไม่ใช่ครับ คุณออกไปจ่ายได้นะครับคุณออกไปโทษทีคุณออกไปบริจาคได้ นะไม่ได้ผิดกฎหมาย นะคนเรามีจิตใจบุญเนี่ยอย่าไปสนใจพวกบ้าๆบอๆพวกนี้เลยที่นั่งอยู่วันหนึ่งลกโลกอ่ะ ลกโลกอ่ะ นะคนเราเขาลำบากจริงนะ 3,000 บาท 2,000 บาท500 บาทเดี๋ยวนี้20 บาทยังมีความหมายเลยนะเมื่อวานมีคนโทรมาหาผมว่าคุณทอมช่วยโอนให้100 บาทได้ไหมผมไม่มีกินแล้ว100 บาท นี่ธนาธรเขาให้ 3,000 บาทเลย นะไอ้จะด่าเขาด่าไปจะด่าเขาว่าเขากลาง ด่าเขาว่าเขาไม่รู้กาลเทศะ ด่าเขาว่าเขาแรง ด่าไปได้ผมไม่ว่าอะไรแต่ถ้าจะด่าเขาเพราะว่าเขาอยากมีจิตใจที่ดีให้กับประชาชนเนี่ยในการที่หาเงิน 3,000 บาท จากการเรี่ยไรของแฟนคลับเขาไปให้เนี่ยผมว่าไม่เหมาะสม นะเพราะว่าคนไทยเราต้องระมัดระวังนะครับที่มีไอ้พวก ปากไพร่เนี่ยที่วันๆนึงไม่มีอะไรทำอย่างกับ ศรีสุวรรณเนี่ยสักทีแล้วผมกล้าพูดอย่างนี้ครับเพราะคนคนนี้สำหรับผมเนี่ยลกประเทศไทยแต่เขามีสิทธินะ by the way นะขอโทษทีนะอย่าเข้าใจผิดนะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาลกประเทศไทยเพราะเขาหาเรื่องโดยที่ไม่เป็นเรื่อง แต่เขามีสิทธิ์ที่จะคิดและมีสิทธิ์ที่จะพูดแต่ผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วย แล้วคนไทยแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เกียรติหรือนับถือไอ้ความคิดเห็นอย่างนี้ นะ คนอย่างศรีสุวรรณเนี่ยมีเป็นผู้หญิงด้วยนะคือปารีณานะนี่ก็อีกคนหนึ่งนะผมก็ไม่เข้าใจเลย นะว่าทำไมบิ๊กตู่หรือรัฐบาลเนี่ย ยังปล่อยให้มีหมาบ้านี่อยู่ในรัฐบาลได้อะ เข้าใจ ว่าทุกรัฐบาลต้องมีหมาบ้าเพื่อจะได้กัดแทน แต่ท่านนายกทราบไหมครับปารีณาเนี่ยทำให้ท่านเสียชื่อเสียงเนี่ย นะครับ มากกว่า ช่วยท่าน นะคนอย่างศรีสุวรรณคนอย่างปารีณาเนี่ยทำให้ท่านเสียชื่อเสียงมากกว่าท่านได้ นะครับ นโยบายของสองคนนี้คืออะไรสร้างความเกลียดชังสร้างให้คนแตกแยกกัน สร้างให้คนเกลียดกันเพราะเวลาเกลียดกันแล้วเนี่ยเขาจะได้คุมอยู่ได้ เขาต้องสร้างให้คนเกลียดธนาธร เขาต้องสร้างให้คนเกลียดทักษิณเขาต้องสร้างให้คนเกลียดคนจนเขาต้องสร้างนะครับให้คนไทยเกลียดกันเอง เพราะนั่นเขาคิดว่าคืออำนาจ ศรีสุวรรณกับปรินาเนี่ยมาจากผ้าชิ้นเดียวกันเลย คือมีนโยบายอย่างเดียวสร้างให้คนเกลียดกันสร้างให้คนตีกันสร้างให้คนด่ากัน เพราะอะไรเพราะเขาจะได้ชนะ ผมไม่เห็นด้วยครับกับเรื่องพวกนี้นะก็ฝากไว้อย่างนะ กลับมาเรื่องน้องธนาธรนะเห็นด้วยน้องนะดีนะ อะไรที่ชมพี่ก็ชมนะอะไรที่พี่ติพี่ก็ติ ทำเยอะๆบริจาคเยอะๆแฟนคลับคุณเยอะ ทำให้คนไทยเห็น ว่าการที่มีเมตตา การที่บริจาคนะพี่จะทำระดับน้องไม่ได้นะ เก่ง หาเงินให้คนไม่รู้กี่คนนะ 3,000 บาทเนี่ย พี่ก็ได้แต่บริจาคนมบริจาคอาหารแต่ในจิตใจพี่ก็รู้สึกดี นะครับที่ พี่ได้ทำเล็กๆน้อยๆ นะแต่ถ้าน้องเนี่ยนำนะครับธนาธรนำให้คนบริจาคกันเยอะๆนะเพื่อจะเป็นสิ่งที่ดีนะ กับกลุ่มก้าวหน้าของน้องเนี่ย ก้าวหน้าของประเทศไทย คือเริ่มการเข้าใจกัน ก้าวหน้าของประเทศไทยคือเริ่มให้คนไทยมีการเมตตากัน แต่อย่าเล่นการเมืองมากธนาธรนะทำไรนะให้มันเป็นบริสุทธิ์ใจ นะไม่ต้องไปโจมตีบิ๊กตู่เขาหรอก ให้เขาทำตัวเองเหอะนะเรามองแต่สิ่งบวกสิ่งที่ดี นะอยากเห็นน้องบริจาคคราวหน้าอีกนะมีอะไรจะไปช่วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกนะใครก็ได้ถ้ารัฐบาลทำผมก็สนับสนุน ถ้าศรีสุวรรณทำนะผมยังสนับสนุนเลย คิดบ้างไหมศรีสุวรรณคุณบริจาคสักบาทนึงยังก่อนที่คุณจะไปด่าคนอื่นอ่ะปารีณาในฟาร์มไก่คุณเอาไข่ไปบริจาคได้ไหม นะสักอย่างได้ไหมแทนที่มานั่งด่าคนที่เขาบริจาคเกลียดจังเลยพวกที่มันลกโลกเนี่ย แล้วคนก็มีจิตใจดีอยากแจกอยากบริจาคกันไอ้พวกนี้แม่งไร้สาระ นะก็ฝากไว้หน่อย อัปเดตเรื่องโควิดหน่อยนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจนะที่เมื่อวานมีคดีขึ้นมา18คดีที่ยะลาเนี่ยหรือทางใต้เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะเพราะผมได้ไปกินข้าวกับ ท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลกระทรวงสาธารณสุขมา ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้บินไปทางใต้เลยนะครับวันพฤหัสเพื่อไปดูคดีนี้โดยเฉพาะเลย คดีที่โควิดขึ้นที่ทางใต้เนี่ยนะครับ คือเป็นคดีที่คนที่มาจากต่างประเทศคือคนไทยที่ออกไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวครับไปละหมาดนะครับแล้วกลับเข้ามาก็คือไปติดเชื้อจากต่างประเทศเข้ามาไม่ได้ติดเชื้อในเมืองไทย งั้นสำหรับโควิดในเมืองไทยเนี่ยเรื่องติดเชื้อในเมืองไทยเนี่ยเลขยังตกอยู่ แต่ก็หมายความเราต้องวางใจนะเพราะมันจะมีอย่างเงี้ย ใครถ้าเห็นแล้วว่าเลขมันขึ้นเนี่ย เพราะคนที่ไปข้างนอกเข้ามาเนี่ย ก็ต้องยินดีกับนโยบายที่ยังปิดประเทศอยู่ ไม่ให้คนที่อยู่ต่างประเทศเข้ามานะหรือเข้ามาแล้วก็ต้องควอนตีนทันทีเลย ก็ทำให้เห็นอะไรครับว่าท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย จะ ดับไปสักพักนึงเลย เพราะทุกทีที่มีคนจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเลขมันขึ้น นะครับ มันจะขึ้นนะมันจะขึ้น งั้นอันนี้ต้องระวัง คราวนี้ถ้าจะซ่อมเรื่องการท่องเที่ยวจริงนะเมื่อวานก็มีผู้ใหญ่นะครับนั่งคุยกับผมว่าแล้วถ้าทอมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยทอมจะทำอะไร ผมก็บอกว่าง่ายมากครับ เราก็ต้องท่องเที่ยวที่โลกต้องการวันนี้ ไม่ใช่ท่องเที่ยวมาทะเล ท่องเที่ยวเที่ยววัดท่องเที่ยวอาบอบนวดท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ แต่โลกวันนี้เราหาวิธีปลอดภัยให้เมืองไทยที่สุดคืออะไร ท่องเที่ยวทาง health นะครับทางสุขภาพ เพราะคนต่างชาติเนี่ยเขามองเห็น ว่าระบบสุขภาพ ระบบอนามัย ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยดี จากการที่เราคุมโควิดอยู่ งั้นถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวเหรอผมจะพูดคำเดียว เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหานี้เราจะคุมการท่องเที่ยวเข้ามา แต่ให้คนมาท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่อง healthcare อย่างเดียว เรื่องสาธารณสุขอย่างเดียว เรื่องดูแลสุขภาพอย่างเดียว เพราะอย่างนี้เราคุมอยู่ครับ เพราะเวลามาเขาก็จะมา รักษาตัวที่โรงพยาบาล รักษาตัวที่ เราตั้งไว้ให้นะครับท่องเที่ยวเรื่องสุขภาพเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ท่องเที่ยวเราต้องรีบพิจารณาแล้วทำเลย เพราะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่โลกต้องการ แล้วอะไรดีครับ คนไม่ต้องมาเยอะ แต่เงินที่จะได้มาคือมา เพราะ margin ของท่องเที่ยวอย่างเงี้ยจะสูงกว่าท่องเที่ยวสูเหรียญทัวร์ ทัวร์ทุกอย่างเนี่ยผมอยากฝากนะครับรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะคิดแค่นี้พอครับ โปรโมทไปเลยประเทศไทยเราคุมโควิดอยู่ เรามีระบบ สุขภาพที่ดี เรามีระบบ healthcare ที่ดี งั้นมาท่องเที่ยวเรื่อง healthcare กันนี่เป็นวิธีที่แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไทยอย่างหนึ่งนะ คราวนี้ก็ทุกคนนะครับ ผมเนี่ยติดตามเรื่องนี้มาเยอะมากนะ วันนี้เราต้องออกไปผจญภัยโควิดกันแล้วนะครับ ภูมิคุ้มกัน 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 พูดแค่นี้พอครับทำยังไงให้คุณสร้างภูมิคุ้มกันได้ เพราะถ้าคุณสร้างภูมิคุ้มกันของคุณได้เนี่ยนะ ก็เหมือนกับมีเสื้อกันกระสุนอะ แล้วกระสุนมันจะยิงเข้าไปได้ยังไงอะถ้าปอดคุณดี ร่างกายคุณดี ระบบคุณดี นะผมเนี่ยวิตามินซีตลอดนะ นอนหลับผมนอนหลับตลอด เพราะมีหมอทุกคนบอกหมดเลยว่า ไม่มีอะไรดีเท่ากับการนอนหลับนะครับ นะนอนหลับผมก็กินอะไร ผมกินน้ำที่ผมมีหุ้นการจัดจำหน่ายอยู่ด้วยนะ คือ P80 นะ กินแล้วนอนหลับเมื่อคืนนี้หลับสนิทเลยนะ ไอก็ไม่ได้ไอด้วย นะครับ ก็ฝากกันไว้หน่อยนะ นอนหลับ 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 ออกกำลังกาย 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 อย่าเครียด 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 และแน่นอนครับ กลับมาอะไรหน้ากาก กับล้างมือ นี่คือ เสื้อกันกระสุนของคุณ ถ้าคุณทำพวกนี้นะ โอกาสคุณจะติดน้อยมากนะครับ โควิดยังไม่หายไปนะ อย่าใจเขาเรียกว่าอะไรใจชะลอใช่ไหม มันยังอยู่กับเราครับ แต่เราอยู่กับมันได้เห็นแล้ว การที่เราออกไปทำงานกันนะครับ โอเค ก็กลับมาเรื่องคุณธนาธรสุดท้ายนะ คุณศรีสุวรรณนะ คุณศรีสุวรรณครับ หยุดเป็นอาวุธ สร้างความเกลียดชัง ระหว่างคนไทย ให้กับรัฐบาลได้แล้ว ผมรู้เกมคุณทั้งนั้นนะ คุณก็จะก่อเรื่องขึ้นมา เพื่อจะโยนลูกต่อให้คนที่เขาอยากทำร้าย คนที่คุณก่อเรื่องขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้ดูสะอาดว่าเขาไม่ได้เป็นคนริเริ่ม แต่คุณเป็นคนริเริ่มงั้นเขาต้องทำต่อ แต่การที่เขาทำต่อคืออะไร ก็เพื่อจะทำลายอย่าทำลายสิ่งที่ดี การที่คนจะไปบริจาคของเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เหมือนกันคุณธนาธรครับกลุ่มก้าวหน้านะแจกด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ แจกไม่ต้องจำเป็นต้องไปกันนักกันแหนรัฐบาล แจกด้วยการที่ เราอยากทำนะแฟนคลับคุณเยอะ ทำต่อ นะคุณบริจาคเงิน 3,000 แล้วไม่ต้องหรอกครับให้คนบริจาคเข้ามาแจกคนละ300ก็พอนะคุณจะได้แจกคนเยอะมากขึ้นอีก นะแต่ดีแจกอาหาร นะแจกอาหารครับคุณธนาธรนะแฟนคลับคุณเยอะนะ ก็ สุดท้ายผมก็อยากฝากให้บิ๊กตู่นะ ช่วยกรุณา นะเอาไอ้หมาบ้าสองตัวเนี่ยนะศรีสุวรรณกับ ปารีณาเนี่ยนะ เข้าไปอยู่ใน คอกได้แล้วนะ เห่าไปคุณเสียมากกว่าคุณได้ครับท่านประยุทธ์สอง ต้องให้หยุดเห่าสักทีเพราะคนไทยตอนนี้เซ็ง กับเห่าไร้สาระแล้ว ขอบคุณนะครับทุกคน Good morning นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันนี้นะ อย่าลืมนะโควิดยังไม่หายไปนะ ดูแลกันดีๆนะครับ อาวุธที่ดีที่สุดจากโควิดนอกจากพักผ่อนนอนหลับ สร้างภูมิคุ้มกันใส่หน้ากาก แล้วก็ล้างมือแล้วนะ คือวินัย คือวินัยเจน คุณเจนครับแหมผมอยากชมผู้หญิงคนนึงนะชื่อคุณเจนนะ คุณเจนนะ คุณเจนเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงที่มีใจบุญมาก มาช่วยผม เอาอาหารมาให้ผมเพื่อให้ผมแจกต่อ แล้วสุดท้ายแล้วเขากับครอบครัวเขาเนี่ยก็เอาไปแจกทุกวันเลยนะมหัศจรรย์มากผู้หญิงคนนี้ นะครับ เจนพี่เนี่ย appreciate น้องมาก นะครับน่ารักมากอยากให้ทุกคนเนี่ยได้บทเรียนจากคุณเจนนะ ว่าเขาไม่ได้ทำได้ให้กับทุกคน แต่เขาทำให้ได้หลายคนแล้วทุกคนที่ได้รับของจากเจนกับครอบครัวเนี่ย มันดีและที่ผมปลื้มใจกับเจนที่สุดคืออะไร เขาเอาครอบครัวเขามาร่วมมือร่วมใจกัน คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณน้องสะใภ้เขย มาทำด้วยกันเพื่อการให้ ขอบคุณนะเจนนะขอบคุณทุกคนนะครับ Good morning ครับ